แมมแมม ล้าวเร็วเร็ว ล้าวเร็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 ว แสนรู้เหลือเกิน ล้าว โต๊ะเต๊ะ เร็วเร็ว เข้าแล้ว เร็ว จะมืดแล้ว เร็ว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  มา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  มามา ไม่มีความ <laughs> แสนรู้ตรงไหนเนี่ย เร็วเร็ว เร็ว ต้องถือไม้ ถือไม้ซะหน่อย นี่ดีกว่า ไปจ้า ไม่ออก วันนี้ไม่ให้ออก มันจะมืดแล้ว อ้าว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อีกตัวไปกกไข่ที่ไหนจิ๊บ อีกตัวไปกกไข่ที่ไหนเนี่ย <laughs> กลัวถุง โอ้โห ห่านไม่เดิน เอาถุงแหย่ตูด ห่านไม่เดิน เอาถุงแหย่ตูด ห่านไม่เดิน เอาถุงแหย่ตูด <laughs> กลัวมาก ห่านไม่เดิน เดี๋ยวต้องไปเก็บอีกตัว ไปแอบฟักไข่ ปิดประตูไว้ก่อน อุ๊ย ตกใจ มานี่ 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 Stand up ค่ะ มานี่เร็ว เร็ว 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 เพื่อนเข้าล็อกคอกหมดแล้ว เพื่อนเข้าหมดแล้ว อย่าตีปีกนะ เดี๋ยวโดนหน้าแบบนี้ ฉันมาแล้ว ล้าวอยู่นู่น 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 เร็ว เดี๋ยว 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 นี่ ทางนี้ทางนี้ เร็ว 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 แล้ว อ่ะถอยออกมาเร็วเร็วเร็ว เดินเข้ากรง แล้วจะแล้วเธอ โอเค Good night.